สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาช่วยงาน เฮือนขาวดำพี่น้องเฮือนดีเนาะงานขาวดำ มื้อนี้ก็พ้อกันในวันที่ สามสิบ เดือนเก้า สองพันยี่สิบห้าพี่น้องมาช่วยงานเพิ่น เสิร์ฟอาหารให้แขก แล้วก็แล้วแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเตรียมลง วัด เออเออแม่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปลงอยู่ในวัดนี่เนาะ กำลังสิเคลื่อนศพลง เพิ่นสิไปจูดไป วางเพลิงใน แคมป์วัดเนาะ บ่แม่นอยู่ป่าช้าเนาะ แม่ขาวกำลังเตรียมตัว ตอนนี้ก็เวลา สิบสองโมงกว่า ผู้สาวน้อยเต็มเลยเป็นแม่ชี แม่ขาว บรรยากาศพี่น้องในงาน ศพ ตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านหนองแต้เนาะ เมืองไชภูทอง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวพี่น้อง
มันเป็นตายด้วยได้แล้วมันสิได้บ้านมันอยู่ในนี่ล่ะ
คนก็ถือว่า ธรรมดาอยู่พี่น้องพู้น อยู่หลายหม้องหลายบ่อนเลย ข้างนั้นก็สิหม้องรับแขกคนเนาะหม้องกินข้าว
อยู่ในใน อยู่ในโคกกระต้มตาตัวนั้น
ทางนี้ก็แม่นแม่นแม่นหมดเลยทางใดก็แม่นหมดเลย
นี่อะไรสิได้มากมากออก บักหกเหลี่ยมบ่ได้ละหูมันน่ะบักหกเขียวๆได้สวัสดิ์น่ะ เออตัวของจีนน่ะเนาะ ใส่หกเหลี่ยม ใส่หกเหลี่ยมแล้วบักหูทางหน้าน่ะ ก็คือสิได้มากเพิ่นออก เฮ้ย ตายกันยังคุ้มค่าได้เป็นกีตาร์คุ้มค่า คุ้มกีตาร์นี้ แต่ไปของญี่ปุ่นเนี่ยมันคุ้มค่าเบิด มาเรื่อยคือกันก็ซื้อมากันพวกนี้ มันเอาหยังใส่นี่ยังว่ามันบ่แม่นเหล็กนะเฮ้ยน้อย ข้าวเดียวเบิดแล้ว
ลงมาไกลแล้วก็เขาถือก็บอก เขาก็ได้เป็นของดี
ฮ้อนบ่
บ่ไว้นั่งในเต็นท์
มันลมบ่เข้าทางนี้ใกล้แน่ ทางนั้นมันลมบ่เข้าเลย
ย่อมมาที่ม่านนี่
เก็บกระป๋องเบียร์ใส่ เขาซื้อสิบสี่ลูกบ่
ทางมัน
หมานแฮง
มันจะลื่นนะผมก็ขับลื่นไอ้ที่ม่านแก้มันน่ะ
บ้านเฮานี่แล้วแต่ได้พี่น้องใส่เสื้อนี่เนาะ เสื้อผ้านี่สีหยังก็ได้
เอาเลื่อยเห็นเหล้าไปซอยไปซอย
แล้วแต่ใครอยากใส่เนาะบ่ได้ถือกัน
รวมกลุ่มกัน
ตายเลย เลื่อยแป้งมาเจ้าเลื่อยมือตัดแต่ก็ยังบ่ได้
โอ้ยอย่าโลดเด้อ
ช่วงนี้มา
งามันเอาไปทันกับทันได้ไปบ่ทันเป็นขี้ฝุ่นบ่ได้มันม่วงกินเลย พี่มา บางตรงนี้เอาไปทันกับทันไป ไปบ่ทันเลยเอามากองไว้ที่ โอ้ย
เอาคือว่าเห็นแม่ขาวมาแล้วคือว่าเขาเจ้าสิลงนะ เออ คือว่าสิลงแล้วพัด คือว่าเพิ่นสิเคลื่อน บ่ายพุ่นเลยเนาะ ยังอีก สาม สามสิบนาที งานเคลื่อนขบวนจังสิลงเนาะ
ว่าดูพักกะเหล็กให้เข้าสิแตกเลยบ่
อืม
เอ๊ะ ไม่ได้เขาเปิด
หลังแล้วเขาแต่ว่า ไอ้แก่เราเปิดปกติเลย หลังเนี่ย ลงโอ้ โอ้ ปกติพวกมีคนนะลงไปนู่น บ่มีบ่มี มันบ่มีไง
มันระยะไกลนี่ไกลสองเมตร
มันบ่มีแถวบ้านแถวบ้านดงมันบ่มีคนเล่นแล้วเด้นะ มีแต่ยองเนาะ
<laughs>
ตัดมันนั่นปก
เออถูกไว้ฮัน
เนี่ยว่ามันนั่นปก
แล้วไปจำเนี่ยผม แก่แล้วมันก็บอกกินไม่
แก่แล้วก็บ่กิน
เขากินมันมีหมองตัดเลยนะปล่อยกินเลย
ว่าเดี๋ยวมันบ่กินแล้ว
มันตู้ว่ามันเลี้ยงคือหมูเลี้ยง ผม นี่ไอ้กินนี่สิบ ห้ามื้อก็บ่ให้
เอาผูกยากอะไร
ก็งัวหรือเมื่อยแล้วข้างงัว
นี่นะคนหลายเวียกเขาขาดเบิ่งเพลง ปล่อยพลาดกินโลดเขาหน้าวานมึงอยากตัวใดกินโลดว่าจะเรียกว่าอีกชั่วโมงนึงกินไปแล้วนะ
งัวไอ้ฟองไอ้กูว่าแล้วงัวสิบห้าตัว เจ็ดเขาสีกับสองคน
อีกประมาณ สามสี่สิบ นาทีพี่น้องเพิ่นจังสิเคลื่อนขบวนเนาะ เคลื่อนศพ
เอ้ยมันบอกว่ามันกระเบิด
ตอนนี้กำลังเตรียมพิธี
งามเลยกล้วยเขามัน โอ้
นี่แหละกันสูง
เขาดาราคุณไปจูงอีกกล้วยนะโฆษณาขายตลาด
ขนาดหมูมันก็ยังลงเอามาจากไทยนะเอาไทยเอาเขามา
ไทยมาเตะเขาควมเจ้าตะกะแล้วแล้วหมูน่ะ
มันขายกงราคาเจ้า
งัวเฮานี่ว่า ปล่อยไปตีถีบก็ล้ม มันเสียวยังมาเป็นราคา
แต่ไข่เนี่ยพี่น้องมื้อนี้มีแสงแดดแน่ คือคือแน่ ปกติฝนตกคู่มือคู่มือคู่มือ มื้อนี้ยังว่ามีแสงแดดมาแน่
วนสอแล้วจะไปเรียกมัน
ไปเสีย
แม่ขาวกำลังเริ่มทยอยลงวัด ลงไปบวช
โตดิไทยให้นะวานมากระโปงลงไปตัดให้มันกินเป็นต้นเป็นต้นโลด เออตัวโยอะไรควม
กล้วยนะ พวกใหญ่นี่ซอยให้
หมอมันกินเนี่ย เอา อาหาร ใส่น้ำอีก
ว่าอันนี้เจ้านะ
มันอยู่ อยู่เด้ ปล่อยเขาเพิ่นมาหาว่ามันบ่อิ่มเอาไปปล่อยเขา ที่นี่มันจะกล้าปล่อยแล้วลูกเขากำลังมา กินก่อนกินงัวของกัน
โอ้ วันที่เจ๊ค่ะเนาะ
เออ มันดีซะก่อน โอ้ โหยังไง กินยังกำลังสิยิงแหกอะไรเลย วันนี้ไปอ้อเอาอ้อเอาง่วนน้อยๆโอ้เป็นแต่สั่ง
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี
เลี้ยงไว้แน่เอาลูกชายมาจากกรุงเทพขากิน
ป้าป้า
ขาโตเขากินจนขา
โอ้ย
กินเก่งปานใด